สูตร สองตัวล่าง ลาวพัฒนา ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด ฝากกดไลค์ เป็น กำลังใจนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาดู สูตร สองตัวล่าง ลาวพัฒนานะครับ และ รับชุดสรุปแนวทาง ได้ทางนี้นะครับ มาดู สูตรที่แอด จะใช้ ในวันนี้นะครับ จะมี ทั้งหมดสองสูตรนะครับ มาดู ในสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สถิติ เก้างวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มในงวดแรกในเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสอง ออก สองสอง เข้าในเลขสองนะครับ ต่อมา เข้าในเลขเจ็ด ต่อมา เข้าในเลขสอง และ เลขศูนย์นะครับ ต่อมา เข้าในเลขสอง ต่อมา เข้าในเลขหกนะครับ ต่อมา เข้าในเลขเก้า ต่อมา เข้าในเลขศูนย์นะครับ แอดมิน จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ใช้ข้อมูลลาวพัฒนาในการคิดนะครับ ใช้หลักพันสองครั้ง บวกหลักร้อยสองครั้ง และบวกแปดคงที่นะครับ ได้ หนึ่ง บวกหนึ่ง บวกศูนย์ บวกศูนย์และ บวกแปดคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สิบ ได้เลขศูนย์ บวกหนึ่งแต้ม ได้หนึ่ง บวกหนึ่งแต้ม ได้สอง ได้เลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขสองนะครับ ผลออก สี่สอง เข้าในเลขสองนะครับ ต่อมา ทำให้ดูเป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับ ได้ สี่ บวกสี่ บวกสอง บวกสองและ บวกแปดคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบ ได้เลขศูนย์ เลขหนึ่งและ เลขสองนะครับ ผลออกหนึ่งเก้า เข้าในเลขหนึ่งนะครับ ต่อไป ทำในงวดยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ ได้ หนึ่ง บวกหนึ่ง บวกเก้า บวกเก้าและ บวกแปดคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบแปด ได้เลขแปด เลขเก้าและ เลขศูนย์นะครับ รอผล ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกแปดนะครับ สำหรับ สูตรที่หนึ่ง ได้เลขแปดเลขเก้าและเลขศูนย์นะครับ ต่อไป มาดูในสูตรที่สองนะครับ สถิติ แปดงวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มในงวดแรก ได้เลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์ ออก เจ็ดเก้า เข้าในเลขเก้านะครับ ต่อมา เข้าในเลขสอง และ เลขศูนย์นะครับ ต่อมา เข้าในเลขสอง ต่อมา เข้าในเลขหกนะครับ ต่อมา เข้าในเลขหนึ่ง ต่อมา เข้าในเลขหนึ่ง และเลขศูนย์นะครับ แอดมิน จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ใช้หลักร้อย บวก สามครั้ง บวก หลักหน่วย และ บวกหกคงที่นะครับ ได้ ศูนย์ บวกศูนย์ บวกศูนย์ บวกเจ็ดและ บวกหกคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ สิบสาม ได้เลขสาม บวกหนึ่งแต้ม ได้สี่ บวกหนึ่งแต้ม ได้ห้า ได้เลขสาม เลขสี่และเลขห้านะครับ ผลออก สี่สอง เข้าในเลขสี่นะครับ ต่อมา ทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ได้ สอง บวกสอง บวกสอง บวกเก้าและ บวกหกคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง เลขสองและ เลขสามนะครับ ผลออกหนึ่งเก้า เข้าในเลขหนึ่งนะครับ ต่อไป ทำในงวด ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ ได้ เก้า บวกเก้า บวกเก้า บวกสอง และ บวกหกคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ สามสิบห้า ได้เลขห้า เลขหกและ เลขเจ็ดนะครับ รอผล ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ สำหรับ สูตรที่สอง เลขห้า เลขหก และ เลขเจ็ดนะครับ มาดูตัวเลข ชุดเต็ม ในวันนี้นะครับ เด่น ล่าง แอดให้ เลขหกและ เลขห้านะครับ สูตรที่หนึ่ง จับคู่ สูตรที่สอง ได้ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก และ ศูนย์เจ็ดนะครับ เด่นหก ได้ แปดหก เก้าหก ศูนย์หก เด่นห้า ได้ แปดห้า เก้าห้าและ ศูนย์ห้านะครับ ส่วน ตัวเลข ที่ตรงชุดรวม จะมี เก้าหก หกเก้านะครับ จะเป็นตัวเลข เด่นสุด ของล่าง ในวันนี้นะครับ สรุป ล่าง เด่น เลขหก และ เลขห้า ตัวชน จะมี เก้าหก เด่นสุดนะครับ รอผล ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ และ รับชุด สรุปแนวทาง ได้ ทางนี้นะครับ ขอบคุณ ทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ เป็น กำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ